พี่น้องชาววันอังคารครับในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า The World โอกาสใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆกำลังจะหมุนเข้ามาสำหรับท่านที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะพ้นจากปัญหาพ้นจากจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่มีความมั่นคงต่อไปซึ่งพี่น้องชาววันอังคารมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งนั้นครับส่วนรายละเอียดของดวงเรื่องอื่นๆจะมีอะไรบ้างมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววันอังคารครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร ในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเส้นทางดวงของชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงมีทิศทางอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานแนวทางการงานอาชีพมีความมั่นคงหรือไม่อย่างไรมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งในส่วนนี้เป็นราชา เป็นราชาของไม้เท้าเป็นราชาของความมั่นคง ในเรื่องของการงานโดยตรงนะครับพี่น้องชาววันอังคารมีโอกาสที่จะได้ยกระดับพัฒนาตัวเองในเรื่องของการงานไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวทำงานประจำทำอาชีพเสริมอาชีพอิสระเป็นระดับผู้บริหารรวมทั้งเป็นคนที่เป็นลูกน้องเป็นพนักงานก็มีโอกาสมีแนวทางที่จะเปลี่ยนแปลง ไปสู่อนาคตที่สดใสมากขึ้นในเรื่องของการงานคนที่เป็นลูกน้องก็มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้ใหญ่คนที่ทำงานส่วนตัวก็มีแนวโน้มดีๆในการที่จะได้เจรจาตกลงทำสัญญางานใหม่ๆเข้ามา ก็จะทำให้ภาพรวมของ การงานเติบโตและก็มั่นคงขึ้นมีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจสำหรับคนที่รอคอยโอกาสนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งถ้วยเป็นเรื่องของบรรยากาศที่ดีๆสำหรับคนที่รอคอยด้วยความหวัง พี่น้องชาววันอังคารมีแนวโน้มที่จะสมหวังในเรื่องของงานนะครับใครที่รอคอยตำแหน่งงานใครที่รอคอยโอกาสเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะได้รับความสำเร็จก็จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมานะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามเป็นสิบเหรียญนะครับความมั่นคงในเรื่องของการงานส่งมาถึงเรื่องของการเงินด้วยมีรายได้มีค่าตอบแทนมีผลประกอบการที่ดีที่น่าพอใจส่งไปถึงภาพรวมของครอบครัวที่จะทำให้เกิดความสมบูรณ์คือ ความที่ชีวิตลงตัวมีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับงานดีเงินดีชีวิตก็จะมีความมั่นคงต่อไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองเรื่องของการเงินแนวทางทิศทางการเงินดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนหรือว่าจะมีเพิ่มเติมเรื่องที่ควรระวังอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น หนึ่งดาบนะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจในแนวทางการเงินอยู่ด้วยนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับท่านอาจจะมีความจำเป็นที่จะวางแผนตรงนั้นตรงนี้หรือไม่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามานั้นเป็นเรื่องของการพินิจพิเคราะห์และก็ตัดสินใจให้เกิดความถูกต้องว่าอะไรเหมาะสมอะไรต้องจัดการแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่ภาพรวมองค์ประกอบของแนวทางแล้วพี่น้องชาววันอังคารยังสามารถจัดการปัญหาได้คลี่คลายปัญหาได้ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาเกี่ยวกับการเงินเข้ามาในรูปแบบใดในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสี่เหรียญนะครับเป็นเรื่องของการบริหารการจัดการเรื่องของการเงินโดยตรงนะครับท่านอาจจะมีรายรับเข้ามาดูแลจัดการอย่างไรเพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไปเป็นเรื่องของบทบาทและก็ความสำคัญในเส้นทางชีวิตด้วยนะครับถ้าเผื่อว่าท่านบริหารดีวางแผนดีมีความรอบคอบโอกาสของความมั่นคงร่ำรวยก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางจัดการเรื่องของการเงินบริหารอย่างถูกต้องเหมาะสมโอกาสของท่านก็จะเปิดกว้างขึ้นมาในการที่จะเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นราชาถ้วยเป็นบรรยากาศของการเติมเต็มเข้ามาในเรื่องของกำลังใจการขอโอกาสการสร้างโอกาสการเดินทางการพักผ่อนซึ่งจะมีทั้งส่วนที่ได้มาและส่วนที่ต้องจ่ายไปในเส้นทางของชีวิตรวมทั้งเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะครับบางคนก็จะมีช่วงเวลาที่เดินทางออกต่างจังหวัดไปพบปะญาติผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำโน่นนี่นั่นก็จะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมดีๆเพื่อสร้างโอกาส แต่ว่าท่านอาจจะมีรายจ่ายอยู่ในส่วนนี้เข้ามาด้วยนะครับเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ท่านได้รับผลสำเร็จทิศทางแนวทางก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นต่อไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามคือเรื่องของความรักครอบครัวมีโอกาสมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น แปด ไม้เท้านะครับพี่น้องชาววันอังคารความมั่นคงในครอบครัวยังมีโอกาสดีอยู่นะครับยังมีโอกาสที่จะสร้างโน้นนี่นั่นอะไรเข้ามาด้วยนะครับบางครอบครัวก็มีสิ่งที่จะเติมเต็มเข้ามาเรื่องของรายได้ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์และความสมบูรณ์ขึ้นบางคนมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่สร้างที่อยู่ใหม่ๆเข้ามานะครับมีบ้านใหม่ปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้เพื่อให้เกิดความสวยงามและมีความมั่นคงต่อไปบางคนก็จะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองในเรื่องของความรักเป็นสี่ดาบนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับแม้ว่าภาพรวมของงานของการเงินยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีแต่ว่าอาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับอันนี้เป็นฝากไว้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับความเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะยังมีปัญหาวนเวียนอยู่กับในครอบครัวของชาววันจันทร์ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นเก้าถ้วยการติดต่อการที่มีกิจกรรมหลายๆอย่างเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับบางคนทำกิจกรรมเพื่อความบันเทิงการพักผ่อนหรือไม่ก็ฉลองโน่นนี่นั่นเข้ามาจะมีคนเข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันจันทร์ค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษนะครับครอบครัวไหนก็ตามที่มีความสำเร็จแล้วก็จะมักจะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีจุดที่ควรระวังการที่ท่านอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆมีกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อความบันเทิงเข้ามามากๆในช่วงนี้นะครับก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพไปด้วยนะครับรวมทั้งอาจจะมีปัญหาตามมาจากคนที่เข้ามาด้วยนะครับท่านอาจจะเจอคนบางคนที่ขาดความจริงใจก็จะสร้างปัญหาให้กับท่านครอบครัวก็จะมีเรื่องวุ่นวายขึ้นมาได้ถ้าเผื่อว่าท่านไม่รอบคอบในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งอุปสรรคและการแก้ไขปัญหาต่างๆสำหรับพี่น้องชาววันอังคารเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น The World นะครับพี่น้องชาววันอังคารครับมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่กำลังรอคอยสิ่งที่ดีๆท่านจะสมหวังนะครับเรื่องงานดีขึ้นใครที่รอคอยงานมีแนวโน้มที่ดีที่จะได้งานทำคนที่รอคอยโอกาสของการเปลี่ยนแปลงท่านจะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นในหน้าที่ของการงานเปลี่ยนแปลงมีตำแหน่งงานที่ใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจมากๆในเส้นทางของการงานเส้นทางของการเงินก็มีการดีในการที่ท่านจะได้เงินเข้ามาตลอดในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นกำไรจากการประกอบการธุรกิจการงานผล ดีๆตามมานะครับรวมทั้งเงินเดือนเพิ่มขึ้นค่ารับรองเพิ่มขึ้นมาค่าตอบแทนเพิ่มเข้ามาเงินก็จะหมุนเข้ามาจากหลายทิศทางด้วยนะครับส่วนความรักก็ยังมีโอกาสดีนะครับที่จะสมหวังมีบรรยากาศใหม่ๆมีความสมบูรณ์พูนสุขความมั่นคงตามมานะครับแม้ว่าท่านอาจจะเจอปัญหาบางจุดบางอย่างอยู่ในบางช่วงบางเวลานะครับแต่ภาพรวมทิศทางโอกาสของท่านคือความสมบูรณ์เติมเต็มเข้ามาในเรื่องของงานเงินและเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองในทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับเป็นหก ไม้เท้านะครับหกไม้เท้าคือเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับก็เพิ่มเติมเข้ามาอีกมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงานคนที่สอบคนที่สมัครงานคนที่สัมภาษณ์งานไว้คนที่รอคอยการงานมีแนวโน้มที่จะได้รับงานเข้ามาทำงานขึ้นมาในช่วงเวลานี้รวมทั้งคนทำงานประจำก็จะเติบโตต่อไปการเงินก็จะเข้ามานะครับค่าตอบแทนมีพัฒนาการก้าวหน้ามั่นคงผลรายรับต่างๆก็จะตามมาความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นเก้าไม้เท้านี่ก็เรื่องของการงานเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่แล้วพี่น้องชาววันอังคารยังเติมเข้ามาคือเรื่องของอาชีพเสริมงานเสริมอาชีพอิสระที่จะเติมเข้ามาด้วยนะครับบางคนก็อาจจะเจอปัญหาภาระความยุ่งยากในการตัดสินใจในการแก้ไขเพราะว่างานมันเยอะนะครับมีเวลาไม่พอด้วยก็เป็นไปได้นะครับก็ฝากไว้ดูแลในส่วนนี้การจัดการการบริหารเรื่องของเวลาเรื่องของงานอะไรงานมาก่อนอะไรสำคัญมากกว่ากันก็ยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันอังคารต้องจัดการเป็นพิเศษแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนในเวลาที่เหมาะสมด้วยเพราะว่าโหมทำงานเกินไปก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์สำหรับชาววันอังคารในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็น อัศวิน อัศวินดาบนะครับชีวิตคือการเดินหน้าต่อไปไม่ใช่รอคอยโอกาสอยู่ที่เดิมนะครับมีความมุ่งมั่นมีการที่พร้อมจะรับมือพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมีงานเข้ามาตลอดและก็สู้กับงานเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยสร้างโอกาสให้กับตัวเองบางคนก็จะเจอปัญหายุ่งยากอยู่บ้างแต่ผลลัพธ์ของคนที่มีความมานะพยายามมีความมุ่งมั่นสู้ไม่ถอยท่านก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางของการงานท่านมีโอกาสที่จะเติบโตมั่นคงขึ้นคนที่รอคอยงานจะมีงานทำคนที่สมัครงานสอบแข่งขันเพื่อที่จะเข้าทำงานเพื่อที่จะเรียนต่อมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จคนที่ทำงานประจำก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมคนที่เป็นพนักงานเป็นลูกน้องก็จะดีขึ้นมาด้วยคนที่ทำงานส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่ๆเข้ามาทำสัญญาใหม่ๆการเจรจางานใหม่ๆเข้ามาการค้าขายก็จะเกิดความมั่นคงต่อไปค่าตอบแทนผลประกอบการการเงินดีเยี่ยมในช่วงนี้เพียงแต่ว่าท่านจะต้องจัดการบริหารการเงินด้วยความรอบคอบแล้วท่านโอกาสที่แล้วโอกาสที่ท่านจะได้รับความมั่นคงมีความร่ำรวยมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็จะตามมานะครับส่วนโอกาสของความรักแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความยุ่งยากในเรื่องของสุขภาพแต่ภาพรวมของความรักก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่น่าพอใจอยู่ด้วยนะครับมีความเคลื่อนไหวที่น่า น่าพอใจเพิ่มขึ้นมามีโอกาสที่ท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่องของสังหาอสังหาริมทรัพย์เรื่องของบ้านที่ดินองค์ประกอบต่างๆที่จะทำให้เกิดความมั่นคงขึ้นมาก็พร้อมที่จะหมุนเข้ามานะครับแต่อย่างไรภาพรวมตรงนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังป้องกันอย่าทำอะไรด้วยคำว่าใจร้อนในส่วนของการที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวปัญหาของความรักนะครับอันนี้ค่อยๆแก้ไขระมัดระวังในส่วนนี้ไว้บ้างก็คงไม่เสียหายอะไรนะครับส่วนทิศทางโอกาสชาววันอังคารนะครับท่านพร้อมที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจพลิกวิกฤตสร้างโอกาสใหม่ๆได้เสมอสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้สำหรับคนที่พร้อมจะต่อสู้พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงแล้วโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาการงานดีเยี่ยมการเงินดีมากๆความรักมีโอกาสที่จะสมหวังลงตัวสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาววันอังคารในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพอสมควรนะครับการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางของการแก้ไขเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูนะครับพี่น้องชาววันอังคารทุกคนวันนี้ขอให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคพบกับความรุ่งเรืองความสมหวังร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนและก็ขอให้มีความรักที่ดีงามเข้าใจซึ่งกันและกันมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ